วัดพระธาตุวงตา ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เป็นวัดที่อยู่บนม่อนดอยไม่สูงนัก ด้านทางขึ้นมีพญานาคคู่ หรือว่าบันไดนาคหนึ่งคู่ มุมนี้สามารถเดินขึ้นไปข้างบนนู้นจะเห็นพระธาตุวงตา พระธาตุอยู่ตรงนั้นพอดี ซึ่งตรงกับบันได ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาตรงนี้ก็สามารถเดินขึ้นไปได้เนาะ จอดรถไว้ด้านล่างนี้ก็เดินขึ้นไปได้เลยครับ ไม่สูงเท่าไหร่นะ พอจะเดินขึ้นไหว เป็นการออกกำลังกายไปด้วยครับ พระที่อยู่ข้างบนนั้น ก็สามารถเดินลงมาจากทางนี้ แล้วก็ไปบิณฑบาตยังในหมู่บ้านได้ ครับขอเชิญทุกท่านขึ้นไปกราบพระกันครับ วันนี้ก็จะนำทุกท่านมารับชมแค่นี้ก่อน เพราะว่าหลวงปู่ขึ้นไม่ไหว <laughs> ขึ้นไม่ไหว บันไดนะ100 กว่าขั้นครับบันได100 กว่าขั้น ขึ้นไปไม่ไหวครับ ก็จะให้ดูอีกมุมหนึ่งของด้านหน้าวัดเนาะ เป็นท้องทุ่งนา เป็นบรรยากาศธรรมชาติท้องทุ่งนา ตอนนี้ก็กำลังทำนากันนะ ถนนอยู่ตรงนี้ ด้านหน้านู้นทำนา เป็นนา น่าจะเป็นนาข้าวแปลงเล็กๆ น้ำดินดำน้ำดี ชุมชนก็อยู่ด้านล่างนี้ครับ เป็นท้องทุ่งนา ชุมชนต้องเข้าไปในหมู่บ้านนู้นไกลอีกสักประมาณกิโลกว่าๆจะมีคลองชลประทานส่งน้ำมาตรงนี้ ส่งน้ำเข้ามา นี่เป็นกระต๊อบปลายนาของชาวบ้าน มีเสื้อผ้าตากอยู่นั่นครับมองไปนู้นเป็นบ้านป่าชนบทเนาะ ไม่มีตัวอาคารตึกรามบ้านช่องส่วนมากก็เป็นชนบท ลมลื่นลมเย็นธรรมชาติสวยงามดี พลังงานก็จะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ พลังงานโซลาร์เซลล์ แสงสว่างจากโซลาร์เซลล์แผงตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่ได้มีการมาตัดกิ่งไม้เนาะ เริ่มจะร่มไปแล้ว หน้าฝนก็อย่างเงี้ยเนาะ ป่าไม้เจริญเจริญงอกงามดี ทำให้ กิ่งไม้บังแผงโซลาร์เซลล์ตรงนั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำทุกท่านรับชมเพียงเท่านี้เนาะ ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จงมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ